จังหวะนี้นะครับก่อนจะเริ่มการประมูลนะจ๊ะเดี๋ยวให้ทุกท่านที่เข้าร่วมมารับบัตรกับนกอ้วนก่อนนะจ๊ะมาเลยต่อแถวมาเรียงเรียงเอาหัวฟาดบ่ามาเลย เฮ้ยพูดได้นะ
เฮ้ย
อ้าว
<laughs>
ช็อกอยู่ช็อกอยู่
แมวแมวฝากของหน่อยฝากฝากของหน่อยแป๊บนึงนะ จุกรู้สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การประมูลครั้งยิ่งใหญ่ที่ใหญ่ยิ่งของกิลด์ DaifukuSomtam ปัปปายาปอกปอกนะจ๊ะ
ว้าว
กิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีเสี่ยโป้นะครับบริษัทรับตรวจบ้านเชียงใหม่พิษณุโลกและภาคเหนือแอทีฟโฮมครับอย่าลืมไปอุดหนุนแล้วก็ไปติดตามเพจด้วยนะจ๊ะโดยวันนี้นี่ผมนกอ้วนนะครับเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการในการประมูลครั้งนี้นะจ๊ะกฎของการประมูลทุกคนจะต้องมีแครอทส้มโคนละสิบสองชิ้นเท่านั้น สอง เมื่อนับหนึ่งถึงสามแล้วไม่มีใครประมูลต่อถือเป็นที่สิ้นสุด สาม สามารถลงประมูลทีเดียวได้สิบสองชิ้นหลังจากเริ่มนับใหม่ตาที่สามแล้วและภายในคลิปนี้เราจะขอตัดช็อตที่เป็นไฮไลท์ในการประมูลเพราะว่าของรางวัลมีเยอะมาก สาม สอง หนึ่ง ไป โอเคจ้าพร้อมเพรียงกันมากนะครับขอเสียงตบมือในการเปิดประมูลครั้งนี้หน่อยนะครับผม
ว้า ว โอ้ สุดยอด
ไม่น่าเชื่อมาก่อนว้าว
มาของประมูลชิ้นแรกนะจ๊ะ เป็น ของฮาโลวีน
โอ้
อาวุธไบซัน
ว้าว
เริ่มประมูล นับตั้งแต่นี้ได้เลยจ้าไปใครสนใจประมูลเลยจ้า เอส ดี หกเก้า ครั้งที่หนึ่ง เอส ดี หกเก้า ครั้งที่สอง เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอสดี สิบแปด
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว เอส ดี สิบแปด มาแล้ว เอส ดี สิบ ขอขอนับที่ เอส ดี สิบแปด ก่อนแล้วกันอะ เอส ดี สิบแปด ครั้งที่หนึ่ง เอส ดี สิบแปด เอส ดี สี่ มาแล้วนะครับจังหวะนี้ให้ถึงสาม เอส ดี สี่ ครั้งที่หนึ่ง เอส ดี สี่ ครั้งที่สอง เอส ดี สี่ ครั้งที่สาม เอส ดี สี่ ครั้งที่ สี่ เอส ดี สี่ ครั้งที่ห้ามาเลยจ้า มารับของรางวัล
เฮ้ย
เฮ้ย
เลยจ้า เอส ดีสี่
เฮ้ย
หน้าเวที
เฮ้ย เฮ้ย
ขอเชิญมารับรางวัลหน้าเวที
ว้าว
ว้าวดีใจด้วย
ว้าวดีใจด้วย
อาวุธไบซันนะจ๊ะเอาไปเลยจ้า
ปีนเวทีขึ้นไปเลย
พูดเต็มไปหมดเลย
จะไปหยิบ
หมูโป้ดสีแดงนะจ๊ะ อ่า
โอ้ โหโป้สีแดง
อ่า เอส ดี ห้า ครั้งที่หนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอส ดี ยี่สิบเอ็ดครั้งที่หนึ่ง
อย่าแตก
เอส ดี เก้าสิบเก้าคืออะไร เอส
เอ็น ดี เก้าเก้าไม่ใส่แครอทครับ
เอ็น ดี เก้าเก้าองไปในอีดาว
ครั้งที่ ดี ยี่สิบเอ็ดครั้งที่สองนะ อาร์ เอส ดี เก้าสิบแปดครั้งที่หนึ่ง
หกเลยอ่ะ
หกเลยอ่ะ
หกเลยเหรอเต้อยากได้โอบีแน่เลย
เก้าสิบแปดครั้งที่สอง เอส ดี เก้าสิบแปดครั้งที่อ้าว เอส ดี หนึ่งครั้งที่หนึ่ง
ช็อก
เอส ดี หนึ่งครั้งที่สอง
เฮ้ย
ดี สิบครั้งที่หนึ่ง
เฮ้ยก็พอก็แปดพอดี
เอส ดี สิบครั้งที่สอง เอส ดี สิบครั้งที่สาม เอส ดี สิบครั้งที่สามมารับรางวัลเลยจ้าหมูโป้สีแดง
ได้แล้ว
หมดแล้ว
เอาว่ะเขาเทหมดนะตักแล้ว
ไม่ได้สองชิ้นถือว่าคุ้มมากอะ
เฮ้ยโคตรคุ้ม
นะบอกเลย ของชิ้นนี้เอาไว้ลง arena ได้
เฮ้ย
เอาไว้ลงทุก war ได้
เอาละสิบเก้า
ของชิ้นนี้ก็คือ
สติงเก้า
รีสกิลจ้า
ว้าว
เร็วมาก
รีสกิล รีสกิลตอนนี้ เอส ดี สิบแปดครั้งที่หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เอส ดี เก้าสิบแปดจังหวะนี้มาเลยครับสอง เอส ดี ห้าสิบแปดตามมาครับ เอส ดี
โอ้โห
มีสกิลขวดหนึ่งนะไม่ใช่โหลนึงแม่ลงเป็นโหลนึง ลงโหดมาก
ดี เอส ห้าสิบแปดครั้งที่สอง ดี เอส ห้าสิบแปดครั้งที่สามมาเลยจ้า ดี เอส ห้าสิบแปดครับปิดประมูลของ
โป้แดงยัง
กิลจ้า
แค่สามแครอทเอง
ใครคือ ดี เอส ห้าแปดอ่ะ
สามสิบบาทไอ้เจ๊
นี่เลยเก๋ๆแกะน้อยมาเลยจ้า
เจจามี่
โอเคจ้าขอบคุณนะจ้า
นี่เป็นตัวของตัวเอง
เป็นของที่ต้องใช้กินใช้สอย
เฮ้ย
อาหาร
นั่นก็คือ
ผักกรอบ
ส้มตำ
สิบสอง สิบสองทองจ้า
อุ้ย
ใครจะเปิดโหวตประมูลครั้งนี้นะจ๊ะ
โอ้ย สามแครอท
อุ้ยเท่าไหร่แล้ววะ
อุ้ยอุ้ย
สี่แครอทห้าแครอทแล้ว
เยอะแตกแล้ว
ดี เอส เก้า ดี เอส โอ เยอะมากเลยตอนนี้ ดี เอส เก้าสิบเก้าครั้งที่หนึ่ง ดี เอส เก้าสิบเก้า ครั้งที่สอง ดี เอส เก้าสิบเก้า อ้าว หกสิบห้าสิบหกมาก่อนเหรอ
นี่ไงก็ ดี เอส เก้าเก้า หกแครอทนี่
เก้าสิบเก้า
ไมโครมีคนหกไปแล้ว
ดี เอส เก้าสิบเก้านะครั้งที่สามนะปิดประมูลแล้วนะ
ดีด้วย
ถูกนะถูกเนาะอันนี้ถูกนะถูกนะ โอเคมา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 หน้าเวทีจ้า
อันนี้ชิ้นที่เท่าไหร่แล้วอะ
ชิ้นเท่าไหร่ละ
อันนี้เป็นชิ้นที่เจ็ดแล้วจ้าเหลืออีกสิบชิ้นนะจ้าในการประมูลครั้งนี้
เฮ้ยเราจะเราเราจะไม่ได้อะไรกลับบ้านเลย
เออ
ไม่นะ
เข้าสู่ชิ้นที่สิบ ชิ้นที่สิบนี้ จะคล้ายๆกับชิ้นที่ผ่านมาไม่ใช่ผ่านมาเมื่อกี้นะผ่านมาแบบตอนต้นๆเลยนั่นก็คือ
อันนี้คือ
ทรงผม
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ทรงผม อันนี้เป็น
เจ้าแต่
Color Afro Wing นะครับผม ผมสีรุ้ง
อะไร
โอ้โหมีคนเปิดประมูลเยอะมากนะครับจังหวะ อ่ะไปถึงสิบสองแครอทกันเลย
สิบบิดกันแบบน่ากลัวมากเลย
คือคือกรรมการยังไม่ได้นับเลยโอเค คนที่ได้ได้ก็คือ ดี เอส เก้าสิบแปด นะ
พี่หุ่นยนต์ชอบอะไรแบบนี้เหรอวะ
คือชอบแบบหลากหลายและดูจากทรงอ่ะโอเคจ้าขอบคุณจ้า ตอนนี้ทุกคนเหลือของชิ้นสุดท้ายแล้ว ของชิ้นนี้ถ้าเอาไปขายในตลาดใน Discord ของ สิบสองหาง ที เอช มีมูลค่าถึง สามร้อยบาท
เฮ้ย
อย่าเพิ่งพิมพ์นะอย่าเพิ่งพิมพ์มานะอ่าอย่าเพิ่งพิมพ์ประมูลของชิ้นนี้นั่นก็คือ หมวก สี่สิบแปด ดาวแดงหมาเล็บ หกสิบห้ายันชา สิบหก
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครสนใจหมวกชิ้นนี้เปิดประมูลเลยจ้า
เฮ้ยจัดการ
มีคนได้แล้วครับ
พี่ว่านะพี่ว่าซีนได้อ่ะพี่ขอให้ซีนได้ดีกว่า
โอเคเจ้าของหมวกเคาะให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่ตัวเอง
ตัวเอง
โอเคจ้า สิบสองแครอทหน่อยจ้า
มันอยู่สิบสองแครอท
โอเคจ้า สำหรับกิจกรรมประมูลนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe
ไม่ได้ของเลยค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะจุกรู